ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Gold and Glory กันเหมือนเคยนะครับช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานมากเลยนะวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นทวนนะครับอืมทวนเงาใช่ป่ะเงาดิไม่ใช่ทวนโอเคครับมันก็คล้ายๆกันเลยแหละ ส่วนเซตอะไรต่างๆนะครับผมก็จัดตามที่เห็นนั่นแหละครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้จะเอามาแค่ทวนเพียงอย่างเดียวนะครับหรือเงานั่นเองนะผมจะเอาของมาเสริมเข้าไปเติมด้วยนะครับนั่นก็คือโล่นั่นเอง ซึ่งไม่ใช่โล่ธรรมดาแต่เป็นโล่สองมือนั่นเองครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเละเทะขนาดไหนนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะซึ่งมันไม่น่าจะ work ยากมาโซโล่อะแต่ถ้าเล่นทีมน่าจะ work อยู่นะครับแต่ก็มาดูกันดีกว่าโซโล่มันจะดีไหมก็ไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับเข้าไปดูในเกมกันเลยโอเคเรามาเริ่มกันที่เกมเกมแรกนะครับผมไม่อยากจะพูดอะไรกับเกมเกมนี้เลย และ skill ที่สองผมก็เป็น skill โล่นะครับซึ่งผมจะเอามาแค่เกมแรกกับเกมที่สองนั่นแหละและเกมต่อไปผมก็จะไม่เอามันมาอีกแล้วมันโดน nerf หนักเกินไปจนไม่มีประโยชน์แล้วครับ skill skill นี้ผมไม่รู้จะเอาไปใช้กับมันยังไงอะโอเคครับแต่ก็ว่าตามนั้นแหละส่วนโจทย์เกมเกมแรกนะครับมันไม่มีคนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ไวที่สุดนะเอาแค่ช็อตที่ผมเปิดของแล้วกันนะครับไปไปดูจุดต่อไปกันเลยด้วยกัน โอเคมาดูหีบใบที่หนึ่งครับมาดูความเกลือครับโอ้โหไม่มีสีขอสีม่วงสักนิดหนึ่งได้ไหมนิดเดียวจริงๆนะโอ้ shit ผมทำบอส alert อะครับเดี๋ยวต้องเคลียร์แล้วล่ะ ของไหวไหมเนี่ย <laughs> ไหวแหละเชื่อเธอดูผมมี bug จุดๆหนึ่งครับ อย่างที่เห็นนะครับอืมมันเป็น bug นั่นแหละโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมฆ่าบอสได้เลยแล้วกันนะครับมันน่าจะนานอยู่อะ อ่าตายสักทีกว่าจะตายอ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ้าว เอาเอา <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เก็บของไม่ได้ไอ้ตาย หลังที่ลองผิดลองถูกมาอยู่นานในสุดผมก็เก็บของไปได้สักทีสี่เวนเกือบไม่ได้ของแล้วดีนะยิมโอ้ อู้ ดาบนี่แพงครับเก้าร้อยเลยนะแพงอยู่มาดูหีบข้างหน้าดีกว่าหีบหน้าเราจะเปิดได้อะไรมามาดูกันดูกันกินยาด้วย กินทำไมวะตรงนั้นเดี๋ยวไปเปิดเอาเลือดจากแทนก็ได้ สีทอง ได้อะไรอ่ะ เอ่อโอ้กางเกงเหรอถือว่าดีอยู่นะโอเคครับเดี๋ยวเอามาใส่แทนเลย <laughs> เอ่อ สีม่วงโอเคกำไรละโอเคมาดูหีบทองใบต่อไปครับอู้ ทองบวกกับทองโอ้อันนี้ชิ้นนี้แพง แพงมาก โอเค โอ้เยี่ยมยอดมากเลยเปิดดีด้วยไม่มีอะไรเกลือโอเคอันนี้ต่อเปิดได้ของแดงครับอันนี้มีก่อนดับของแดงอยู่ช่างมันเถอะทีนี้ผมก็น่าจะอิ่มพอแล้วล่ะไม่ต้องคิดอะไรมากครับ โอเคไม่มีอะไรครับออกแน่นอนออกเลยไม่รู้จะอยู่ไปทำไมละไปไปดูมูลค่าดีกว่า โอเคมูลค่าในตานี้ออกเท่าไหร่เอ่ยเรามาดูกัน เอ่อโอ้สี่พันสี่เลยนะ มามาดูกันที่เกมที่สองกันดีกว่า เดี๋ยวผมขอฟาร์มอะไรนิดนึงเดี๋ยวตัดไปจุดต่อไปกันเลยแล้วกันนะ โอเคครับเล่นตามสไตล์ผมครับขอเดินเลยชิวๆนะผมไม่รีบบวกนะครับรีบบวกไปเท่านั้นแหละเดี๋ยวเราฆ่าเขาได้เดี๋ยวเราโดนเขาฆ่าอีกก็มันเป็นวัฏจักรอะเวลาเจอมือที่สามนี่เป็นอะไรที่น่าเกลียดมากเลยครับผมกล้าพูดเลยนะโอเคครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยแล้วกัน อ๋อใช่ถ้าเจอหีบแบบนี้คุณมาเปิดเยอะๆนะครับมันมีโอกาสได้ของแดงอยู่นะโอกาสสูงด้วยก็แค่นั้นแหละที่อยากจะพูด หีบทองต้องได้ของทอง ของม่วงยังไม่ออกเลยซ้ำไอเวนเลย เอ้ยโจรแต่เอ้ยทำไมเป็นอาวุธคู่อะไม่น่าจะใช่ละผมว่าน่าจะเป็นเอ่อบอท สั่งเอออีกฝั่งรู้ของเราแล้วว่าเขาว่าเราใส่ของอะไร ไม่เป็นไรรอลุ้นข้างหน้าแล้วกันว่าเราสามารถชนะเขาได้ไหม โอเคได้ยินเสียงครับกินยาแล้วไปต่อกันเลยครับไป ไปลุยกันเลยโอ้โหมันก็แม่นเกิน โอ้โหแล้วพิษมันแรงจัดอะ ดีนะผมใส่ของระดับนิดนึงนะ มันไม่ได้ทำให้ damage ที่ได้รับจากอีกฝั่งลดลงหรอกแต่มันทำให้ผมอะมีเออเอ้ยนักธนูอะ โจมตีอ้าวไม่ใช่ ไม่เป็นไรเก็บมา เอ่อของม่วงอืมมันเป็นบอทเฉยๆนะครับมันไม่ใช่นักธนูตัวจริงนะครับเดี๋ยวเราต้องหานักธนูตัวจริงให้เจอนะเอ่ออันนั้นเป็นเวทนะครับโอเค เดี๋ยวเวทช่างมันไปก่อนอะเออบอทมันน่ากลัวจังวะ โอ้ยเจ้าโจร อย่าเพิ่งไปไหนมาสู้ข้าก่อนโอ้โอเคไม่ต้องสู้แล้วเดี๋ยวเราย้ายตำแหน่งเลยกันเดี๋ยวผมขอไปซ่อนแป๊บนึงนะครับผมขี้เกียจบวกแล้วอะ <laughs> สู้ไปก็ไม่ใช่คือสู้ไปเดี๋ยวก็โดนแบบ last shot มันก็น่าจะแบบแย่อยู่นะครับแบบมือที่สามเงี้ยเฮ้ยข้างหน้ามีศพคนเดี๋ยวไปเก็บดีกว่านะ เอ่อมีศพใช่ไหมเอามาลองดูครับว่ามันคืออะไรดูก่อน อืม โอ้ธนูโอ้สีม่วงดีมากครับอืมแค่นี้ก็พอละไป เฮ้ยนักธนูกลางโล่อืม <laughs> จริงวะจริงวะ <laughs> เอ้ยไม่เน้นชนะเน้นเอาฮาแล้วกันนะคือ ทีนี้ผมเข้าใจแล้วทำไมแม่งไม่เอา skill โล่มาโคตรไร้ประโยชน์เลยตอนนี้นะ ไม่ใช่ skill โล่ดิต้องบอกเออ skill โล่ก็ถูกแล้ว skill แบบเพิ่มเกราะให้ตัวเองอะเนี่ยไอ้บ้าคุณผู้ชม ผมรู้สึกมันไร้ประโยชน์มากเลยนะในช่วงเนี้ยก็คือมันไม่สามารถกันการโจมตีบอทได้ด้วยซ้ำอ่ะเมื่อก่อนทั้งที่มันรุนแรงกว่าแท้ๆโอเคครับเดี๋ยวเราตั้งโล่กันไว้เลยนะครับ ศัตรูวิ่งหนีเราไม่ทันหรอกเพราะเราได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าอีกฝ่ายยังถือธนูอยู่นะอีกฝ่ายก็จะวิ่งหนีไม่ทันนะครับแต่ว่าก็ตามนั้นแหละโอ้เนี่ยถ้ามี skill พุ่งชนนะครับผมน่าจะไหวอยู่โอ้ โอเค กันไว้มาผมมาแล้ว สร้างโล่ โอ้โหอือ เอาดิต้องต้องตีให้โดนอ่ะ โอเคครับเดี๋ยว โอ้โห damage โอ้ damage โอเคจบนี้ก่อนนี้โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใจเลยแล้วกันนะ ผมเอาเออ ไอ้เชี่ยไม่งอบอยู่อะ แล้วคือไม่รู้จะหนีไปไหนอะคือผมทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยจังหวะเนี้ย ธนูผมไม่ได้กลัวมันหรอกเมื่อกี้ผมยังเก็บ skill ไว้เลยถ้าเกิดผมกลัวธนูจริงๆผมคงกด ulti ไปเรียบร้อยแล้วแหละแต่หน้าตามนั้นแหละผมมาเปิดตอนที่เจอนักเวท โอเคครับนักเวทสู้นักธนูปัจจุบันได้ไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันผมว่าไม่น่าจะสู้ได้นะโอเค เพราะนักธนูปัจจุบันนี้ก็คือมันไม่ใช่คือนักเวทน้ำแข็งมันไม่มีคนเล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยแล้วกันนะครับโอเค นักธนูตัวนี้ใช้ skill ไปเยอะมาก ผมคิดว่าน่าจะสู้โจรไม่ได้หรอกเพราะตามนั้นแล้วโอ้ นักธนูตัวนี้เป็นอะไรของทองใช่ไหมก็ว่ามันแรงจัง โอเค โอ้นี่จริงด้วยโอเคครับเดี๋ยวมีนักธนูตัวนี้ดักรออยู่อีกครับเรามาดูกันนี้ครับว่าเขาจะสามารถเก็บโจรได้หรือไม่ โอเคเห็นดักรอมานานแล้วอีสติเลยอติรัวรัวรัวไล่ตามด้วยไล่ตามไล่ตามมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะสามารถฆ่าโจรคนนี้ได้หรือไม่มาดูกัน ยิง ยิงทีนึงโอ้โหสามทีติดต่อกันแบบแม่นมากอีกทีนึงอีกทีนึงเออฆ่าตายกินยากินยารอดไหมรอดไหม ดูปั๊มยา โอ้โจรพี่ชายพิษมึงก็แรงเกินทีนี้ของอยู่ที่ใครอะไม่มีใครรอดสักคนเลยตายกันหมดแมปเลยเวน โอเคครับมาต่อกันที่เกมที่สามดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยว ไม่รู้จะเป็นไงต่อเดี๋ยวผมขอแบบนิ่งๆหน่อยก็แล้วกันนะเมื่อกี้นี้ก็คือแบบผมเล่นแบบซ่าไปหน่อยอ่ะ ที่หลังจากนี้เราจะ save save กันบ้างนะครับจะได้แบบไม่ตายจนสิ้นเปลืองจะเกินไปครับเดี๋ยววันนี้จะ ได้กำไรจะขาดทุนเอา โอเคเหมือนเดิมครับไม่ได้ทำอะไรเราก็มาเปิดหีบเล่นๆนะตอนนี้ฝนก็ตกด้วยล่ะ <laughs> ฝนตกเลยนะคุณผู้ชม ฝนตกมากโอเคครับจุดต่อไปดีกว่าโอเคหลังจากที่เดินมาได้สักพักผมก็จะมาเอาโอ้โหหีบเกลือชิบหายเลยโอ้โห เอ้ยเกลือเกิน โอเคเปิดให้หมดนี้เผื่อจะโอ้ โอเคมีราคาอยู่ครับของพวกนี้ ซึ่ง อ่าถ้าเกิดเราดูของเนี่ยนะครับเผื่อคุณเก็บของไปแล้วมันไปสลับกับไอเทมแล้วมันจะมันจะซวยเอานะ เวลาเจอของที่ใหญ่กว่าแต่มันคนละสายอาชีพอะไอ้นี่พวกนี้มันใส่อัตโนมัติอะแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลย หีบใบนี้เกลือไหม เออเฮ้อเออ เห็นของแล้วไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ โอเคหีบทองต้องได้ของเห็นของแล้วกูไม่รู้จะพูดอะไรมึงจริงๆเฮ้ยมึงเลิกเกลือสักทีดิ มึงจะเกลืออะไรขนาดนั้นนะจริงๆนะ โอ้โหมาของม่วงออกอ่าแค่นั้นแหละสวยโอ้สตันซอส ของม่วง ทำไมต้องไปชิ้นนี้วะ <laughs> มีตั้งหลายชิ้นที่ออกทำไมต้องไปชิ้นนี้โอเคไม่เป็นไรครับกำไรเหมือนกันโอเคเดี๋ยวไปไปจุดต่อไปกันดีกว่า มีเสียงเท้าด้วยคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ต้องเอ้ยนี่ไง อุ้ยเซธนูแต่ item หลักน่าจะเป็นขวานนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจำได้เป็นขวานสีทองครับอืมเดี๋ยวเราค่อยๆย่องไปครับอีกฝั่งน่าจะตีบอสอยู่นะครับผมต้องมาโซยตอนนี้แหละเฮ้ย มันเห็นละไม่ทันละโอเคนี่ตีตีครับตีตีเอาเลยตีตีเฮ้ยเอามึงเปิดมึง เดี๋ยว เล่นระวังจังตีตีโอ้โหไม่ทันแล้วครับหนีครับ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เฮ้ยเผื่อไปกด skill สวยละไม่เป็นไรครับเก็บไว้ก่อนก็ได้โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรครับตัวนี้ออกไปเดี๋ยวเรารอดู ดูของตรงนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นศพใช่ไหมศพที่เขาเคลียร์ทิ้งไว้อ่ะเรามาดูหน่อยดิ บอทนี่ว่า ไอ้เชี่ยบอทนี่ว่า เฮ้ย นี่ นี่ โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไปหน่อยแล้วกันอย่างน้อยก็เป็นของม่วงแล้ววะ โอเคครับเดี๋ยวอันนี้ชิ้นนี้อะไรอ่ะโอ้ยของม่วงเหมือนกันไม่เป็นไรเก็บมา โอเคเผื่อไปต่อยเอ้ยเดี๋ยว อืมโอ้สัญลักษณ์ <laughs> บอดขึ้นไปดีกว่า โอ้เสียงเท้าโอเคเหลือโจรอ้าวแมงปิดประตูต่อหน้ากูเลย <laughs> ไปฝั่งครับไปฝั่งเดี๋ยวเราโดนดักครับไปฝั่งดีกว่านะโอเคครับเดี๋ยวผมต้องพยายามเอาให้ได้อะ ถ้าเอาได้ก็จะดีมากเลยครับโจรตัวนี้รู้สึกจะเป็นของม่วงด้วยซึ่งของโจรก็ราคาดีอยู่ครับดังนั้นโจรตัวนี้ถ้าเป็นไปได้เราต้องเก็บให้ได้โอ้เดี๋ยว โอเคฟาดต้องฟาดโอ้โห skill หายตัวมาอีก แล้วพี่เจเขาเปิด portal ไว้ตรงนี้ไงเรื่องเรื่องอ่ะแล้วเราก็ต้องดักไม่ให้เขาออกให้ได้นะ ลำบากจิตลำบากใจตูเยอะโอ้โห เล่นยากครับตานี้ <laughs> ตีเรื่อยๆเผื่อจะเจอตัวละคร โอเคครับเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวเราวิ่งไปทางหน้าอีกทีนึงนะครับมันน่าจะแบบเจอปะโอ้เจอจริงๆด้วย ฟัน ฟัน ฟันกระแทกกระแทกเออฟันอีกทีฟันอีกทีอีกทีนึงอีกทีเดียว <laughs> กระโดดหนีได้ โอเคตอนนี้นอกจากของที่เราเก็บเก็บมาทั้งเกมนะมันก็ไม่ได้อะไรแล้วไม่ได้ฆ่าใครด้วยซ้ำ ดังนั้นมูลค่าในการออกในครั้งนี้ก็คือเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยแต่มันก็ถึง สองพัน อยู่นะก็ดีอยู่ โอเคครับเกมสุดท้ายครับเกมแถมครับเนื่องจากผมไม่ได้เอาโล่ แฝดมานะโล่สองมือหรือโล่แฝดก็บ้าแล้วโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดไปเลยนะครับแบบแบบจุดดีๆเลย ซึ่งเกมนี้มันก็ไม่มีอะไรแบบพิเศษพิเศษอะไรเลยอ่ะโอเคครับตัดไปเลยแล้วกันมาเรามาพิสูจน์กันโอ้พิสูจน์ความเกลือเกลือจริงไหมล่ะมึง ไอ้ตาช่างนี่มันก็เยอะจังเฮ้ยสีม่วงอย่างน้อยก็มีสีม่วงให้คุณผู้ชมอย่างไรโอ้โหหมวกไอ้นี่แม่งราคาโคตรถูก โอเคฮีกุญแจ ก็เมื่อกี้กำลังจะพูดว่าของแดงเลย แม่งไม่มีของม่วงยังไม่ออกเลยซ้ำไม่ต้องหวังถึงของทองเลยของแดงนี่โยนทิ้งไว้ได้เลยในหัว โคตรเกลือจังอะ ดวงเป็นไรเนี่ยโอ้ โอเคครับจุดต่อไปดีกว่าอันนี้เป็นไอดีหลักนะไม่ใช่ไอดีรองนะครับผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเกลือขนาดนั้นอะดูหน่อยดิ สีม่วง โอ้โห คือ เออไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆเอ้ย นักบวช สายประชิดมันฆ่าใครไปเนี่ย ช่างเถอะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปดูหน่อยดิลาดลาวมีอะไรไหม เจอโอ้โจรเอ้ยฮัลโหล my friend วันนี้ก่อนวะ อย่าเพิ่งไป ไปแล้วไม่ทันแล้วช่างเถอะเดี๋ยวเราปล่อยเขาไปสักพักนึงแล้วกันนะโอเคครับแต่ขอตัดแป๊บหนึ่ง โอเคเพื่อหยิบทองครับไม่แต่ของข้างในมันไม่ใช่สีทองอะดิ เออมันเกลือเกินไปรับมาได้ <laughs> มันเกลือเกินไปรับมาได้โอเคเปิดตรงนี้ไม่มีอะไรอีกแล้ว เปิดอันนี้ต่อ ไม่มีเหมือนเดิม เอ้ยมึงมาตอนไหนเนี่ยเอ้ยไปเร็ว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 กระแทกกระแทก อ้าว อ้าว ไม่ทันเหรอ แล้วดูของดิ คือแบบ เออ ของแบบ มันน่าซัดซะเหลือเกินอะของมันดีจัดอะ แล้วคือเราพลาดแล้วไง คือเราพลาดแล้วไง คือเราทำอะไรไม่ได้แล้วจังหวะนี้ เออมันทำอะไรไม่ได้คือทุกของนี่คุณผู้ชม นานๆจะเจอแบบตัวละครที่แบบเราชนะทางแบบจ๋าๆสักตัวหนึ่งนะ และเหตุการณ์ก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วดูดิมีโอ้โหแบบถ้าขัดถ้าเกิดเรากำจัดตัวนี้ได้นี่คืออิ่มมากเลยครับโอเคช่างเถอะ เกมในวันนี้ก็คือแบบไม่ได้กำไรเลย เออมันมันได้กำไรแหละแต่มันก็ไม่ขาดทุนแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงโอ้ช่างเถอะไป โอเคแล้วนี่ก็คือมูลค่าที่ผมออกมาได้โอ้โห อ่ะเป็นไงบ้างครับ ก็มีอยู่แค่นี้ครับมันไม่มีอะไรอีกแล้วครับเป็นการใช้ทวนจริงๆผมอยากจะใช้ของแดงนะครับแต่นั่นแหละเงินไม่พอของแดงราคาขึ้นมากแพงมากรับไม่ได้ครับ ไม่มีเงินซื้อครับตังค์มีไม่ถึงแสนครับต้องขออภัยกันด้วยนะจริงๆก็อยากจะใช้ของแดงนั่นแหละ มันซื้อของแดงเสร็จมันก็ต้องซื้ออุปกรณ์สีทองด้วยนะครับเพราะถ้าจะใส่ของแดงก็แบบอุปกรณ์สีม่วงก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ที่ห่างหายกันไปนานเลยก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ ว่าร่างกายผมไม่ไหวจริงๆ ช่วงนี้ก็เสียเลือดมากครับ เนื่องจากมีเลือดไหลในระบบทางเดินอาหารในลำไส้ในกระเพาะหรือใน ระบบลำไส้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามว่ารู้ได้ไงก็ถ่ายมาเป็นเลือดนะครับ มันไม่ใช่เลือดแบบสีแดงสดนะครับ มันเป็นเลือดที่แบบแบบเลือดเก่าอ่ะประมาณนั้นแหละอ่า ซึ่งถ่ายออกมาเป็นจำนวนก็จำนวนหนึ่งนะครับ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ทำให้ผมเพลีย ได้ครับ ก็เอาง่ายๆก็ก็ทำให้เพลียแหละ เอา part นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ ไปละบ๊ายบายครับผม